นี่คืออียิปต์ราชวงศ์ที่สิบเก้า ยุคที่อียิปต์แย่งชิงบัลลังก์แข่งกันสลักชื่อของตนลงบนผนังหิน เป็นช่วงเวลาที่อำนาจของราชบัลลังก์กลับมาสั่นคลอนอีกครั้ง จนต้องใช้ศรัทธาดั้งเดิมร้อยเรียงเข้ากับอาณาจักรอย่างที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้ ฟาโรห์องค์นี้ลากรถศึกขึ้นเหนือสู่คาเดส เผชิญกองทัพล้อฮิตไทและสลักวีรกรรมของตัวเองเอาไว้บนผนังหินทั่วอาณาจักร Karnak ลุกซอร์ Abydos ไปจนถึงหน้าผานูเบีย เราจะได้เห็นสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลกที่ยังเหลือสำเนาทั้งฝั่งอียิปต์และฮิตไทและเรื่องราวของคนธรรมดาที่อยากมีอำนาจเหนือฟาโรห์ไต่เต้าตัวเองจนได้เป็นขุนนางเชื้อสายต่างแดนเคียงข้างกษัตริย์ และได้รับสมญานามว่าข้าคือผู้สถาปนาฟาโรห์แห่งซิปทา นี่คือราชวงศ์ที่สิบเก้า จุดเริ่มต้นของราชวงศ์รามเสสอันเกรียงไกร ในห้วงปลายศตวรรษที่สิบสี่ก่อนคริสตกาล ลุ่มแม่น้ำไนล์ยังคงคึกคักไปด้วยเสียงของพิธีกรรม แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบศาสนาบ่อยครั้ง และทำให้หัวใจทางการเมืองของอียิปต์ต้องสั่นคลอนกว่าหลายทศวรรษ จากยุคอมันนาที่ฟาโรห์อาเคนาเตนพลิกศรัทธาและพิธีกรรมทั้งแผ่นดินให้หมุนรอบดวงอาทิตย์ อาเทน คล้อยหลังไม่นานจักรวรรดิก็ทรุดฮวบในพายุการเมืองและศาสนา เมื่อราชบัลลังก์เปลี่ยนมือสู่ตุตันคามุน ท่านกับขุนนางของพระองค์พยายามฟื้นฟูศาสนารูปแบบเดิม ปลุกพิธีกรรมกลับสู่พระนามเดิมของเทพทั้งหลาย แต่ทว่าความสั่นคลอนยังคงฝังราก ฮอเรมเฮบแม่ทัพผู้แข็งแกร่งจากปลายราชวงศ์ที่สิบแปดก้าวขึ้นมาสถาปนาเป็นราชา อันที่จริงท่านไม่ใช่เจ้าชายหรือโอรสกษัตริย์แต่อย่างใด แต่คือคนที่รู้นอกออกในเกี่ยวกับการเมืองและอาณาจักร ท่านคือผู้กวาดล้างความฉ้อฉลด้วยกฤษฎีกาใหญ่ ลงโทษข้าราชการที่ฮุบภาษีด้วยความโลภ จัดระเบียบระบบศาลใหม่ให้ได้รับความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น ปรับเปลี่ยนระเบียบกองทัพและที่สำคัญ ท่านได้ปลุกชีพของรัฐพิธี ให้ศาสนสถานในธีบและ Karnak กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามอียิปต์ยังคงต้องการความสงบภายในก่อนจะไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอก ทว่าอำนาจไม่อาจยืนยาวหากไร้ทายาท ฮอเรมเฮบไร้ผู้สืบสันติวงศ์โดยสายเลือด พระองค์จึงเลือกขุนนางผู้ซื่อสัตย์และมีบารมีในเดลต้าตะวันออก อย่างพาราเมสุ ขึ้นมารับตำแหน่งเสนาบดีและสืบราชสมบัติเพื่อไม่ให้รัฐต้องสะดุด เมื่อถึงช่วงเวลาที่พาราเมสุสวมพระมาลาขึ้นครองราชย์ในพระนามรามซีสที่หนึ่ง ราชการของพระองค์นั้นค่อนข้างจะสั้นครับ เพียงปีสองปีเท่านั้นแหละ แต่ไม่ใช่ว่าเวลาของราชสั้นๆจะทำให้ความยิ่งใหญ่ไม่บังเกิด เพราะในบางครั้งหน้าที่ของฟาโรห์ก็อาจจะเป็นแค่สะพานที่คอยส่งต่ออำนาจให้กับคนที่เหมาะสมกว่าตัวเอง แต่ช่วงเวลาระยะสั้นๆนี้ ท่านมีความหนักแน่นพอให้กองทัพไม่แตกแถว เพื่อที่ว่าจะทำให้ระบบคลังและโครงการรัฐที่กำลังก่อตัวขึ้นได้เดินต่อไป อย่ากระนั้นเลย หากเราจะพูดถึงการสานต่อบัลลังก์โดยไม่ชี้ให้เห็นภาพก็อาจเป็นเพียงแค่ลมปาก ฟากที่เราเพิ่งข้ามมาคือปลายราชวงศ์ที่สิบแปด ยุคที่อียิปต์ได้ผ่านทั้งความรุ่งเรืองและความปั่นป่วน แต่อีกทางหนึ่งเราก็กำลังเข้าสู่จักรวรรดิใหม่ในราชวงศ์ที่สิบเก้า ยุคของราเมซิเด ที่รัฐจะกลายเป็นเครื่องจักรแห่งการค้า พร้อมกองรถศึกมหาศาลของจักรวรรดิ และเราจะได้เห็นความซีวิไลซ์ในเดลต้าอีสต์ เมืองเหล่านี้จะเติบโตจนขยายตัวเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมแก้วโลหะและคอกม้า และผนังหินทั่วอียิปต์จะเต็มไปด้วยเรื่องราวของสงครามและสันติภาพที่จะถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านานนับพันปี แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าสถานการณ์รอบอียิปต์เนี่ยในขณะนั้นเต็มไปด้วยความท้าทายครับ ทางทิศเหนือในซีเรียและอนาโตเลียจักรวรรดิฮิตไทต์กำลังขยายอำนาจลงมาอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายของพวกเขาคือการเข้าครอบครองเส้นทางการค้าและจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งประกอบด้วยเมืองยุทธศาสตร์ทางบก เช่นคาเดชซึ่งเป็นเมืองสำคัญที่ควบคุมเส้นทางคมนาคมในซีเรียตอนใน ถือเป็นจุดปะทะทางการค้าโดยตรงระหว่างอียิปต์และฮิตไท เช่นเดียวกับเมืองท่าสำคัญบนชายฝั่งเลเวนต์อย่างบิบลอสและอูกาลิต เปรียบเสมือนศูนย์กลางการค้าทางทะเล พวกเขาคือหัวใจในการขนส่งสินค้า อย่างไม้สนซีดาจากเลบานอนและโลหะนานาชนิด ขณะเดียวกันเมื่อมองลงมาทางใต้ในเขตเนเกฟและอาราวา ที่แห่งนั้นคือแหล่งเหมืองทองแดงขนาดมหึมา ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการสร้างแสนยานุภาพของอียิปต์ โดยเฉพาะกองทัพรถศึกที่ต้องการใช้อาวุธและส่วนประกอบจากสำริด พูดอีกอย่างก็คือแผนภูมิรัฐศาสตร์รอบอียิปต์ไม่ได้ว่างเปล่าครับ แต่เต็มไปด้วยเครือข่ายอำนาจและผลประโยชน์ที่ต้องพึ่งพาอาศัยและต้องขัดแย้งกันอยู่เสมอ ทุกการตัดสินใจของราชสำนักที่ทีบหรือในแถบสามเหลี่ยมปากน้ำไนล์จะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงดินแดนเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในคลิปนี้เราจะไม่ได้เชื่อคำโฆษณาเพียงด้านเดียวนะครับ แต่จะสวมบทเป็นนักสืบ เพื่อปะติดปะต่อเรื่องราวจากแฟ้มหลักฐานที่กระจัดกระจายอยู่ โดยเราจะเริ่มจากคำให้การเป็นทางการที่จารึกไว้บนรายพระนามกษัตริย์แห่ง Abydos ซึ่งสะท้อนว่ารัฐเลือกจะจดจำใคร และเลือกจะลบใครออกจากหน้าประวัติศาสตร์ จากนั้นนำไปเทียบกับโฆษณาชวนเชื่อทางการทหาร ผ่านบันทึกสงครามคาเดชที่สลักไว้ทั่ววิหาร และเมื่อนำคำของอียิปต์ไปเทียบกับบนบันทึกแผ่นดินเหนือของฝั่งฮิตไท เราก็จะเห็นความจริงอีกด้านหนึ่ง ประวัติศาสตร์เขียนโดยผู้ชนะ ศิลาจารึกของฟาโรห์เมอร์เนปทาที่เผยเอ่ยชื่ออิสราเอลขึ้นมาเป็นครั้งแรก หรือแม้แต่บันทึกคดีอื้อฉาวบนเศษกระเบื้องจากหมู่บ้านช่าง ที่เล่าถึงการประหารมหาเสนาบดีผู้ทรงอำนาจ รวมถึงหลักฐานจากที่เกิดเหตุ อย่างซากอุตสาหกรรมในเดลต้าตะวันออกของแรงงาน ม้าและความร้อนจากเตาหลอม ที่บอกเล่าเรื่องราวได้ดีกว่าตำราเล่มไหนๆ เรามาเริ่มกันเลยครับ ชื่อรามเซสเพิ่งได้ถูกสลักบนตากษัตริย์เป็นครั้งแรก อียิปต์กำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ ด้านหนึ่งคือบาดแผลในความทรงจำจากยุคอามานา บทเรียนราคาแพงที่สอนว่าการทิ้งจารีตแห่งเทพเจ้าดั้งเดิม จะนำมาซึ่งความสั่นคลอนของอาณาจักร ซึ่งไม่ต้องแปลกใจครับหากชื่อฟาโรห์บางคนได้หายไป แต่ไม่ใช่กับรามเสสที่หนึ่ง รายพระนาม ส่วนอนาคตคือแผนการใหญ่ที่จะกู้ศักดิ์ศรีและขยายอิทธิพลในเลแวนต์อีกครั้ง โดยที่ไม่สูญเสียลมหายใจในพิธีกรรม และเศรษฐกิจภายใน รามเสสที่หนึ่งจึงไม่ได้เป็นเพียงฟาโรห์ทางผ่าน แต่คือบุคคลที่ปูพรมสู่ยุคราเมซิเดย์อย่างมั่นคง พระองค์ทำให้การสืบราชบัลลังก์ไหลลื่น ส่งต่ออำนาจสู่พระโอรสเซติที่หนึ่ง ผู้ที่จะกู้ศักดิ์ศรีด้วยดาบในสนามรบซีเรียและคานาอัน อาณาจักรอียิปต์ หากเรามองจากบนฟ้าลุ่มน้ำไนล์คือเส้นด้ายสีฟ้าเขียวกลางผืนทราย แต่หากซูมเข้าไปเราจะเห็นเส้นด้ายอีกนับร้อย นี่คือทางเกวียนที่ลากรูปสลักยักษ์ ถนนลับในทะเลทรายที่ขบวนทัพใช้หลบศัตรู และลำคลองในเดลต้าที่นำพาเมล็ดข้าวและก้อนหินไปสู่โรงเก็บกลาง ทุกเส้นทางล้วนเป็นสิ่งสำคัญในสมัยราเมซิเด แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ดี อำนาจที่เข้มแข็งก็อาจมีสิ่งที่ซุกอยู่ใต้พรมที่ค่อยๆกัดกร่อนจากภายใน จากการแย่งชิงราชสมบัติ การลบพระนามและข้าราชการผู้ล้ำเส้น เรื่องเล่าของราชวงศ์ที่ สิบเก้า จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะบนผนังหิน แต่ยังเต็มไปด้วยรอยร้าวทั่วอาณาจักร เค้าโครงของประวัติศาสตร์บางครั้งถูกผลักไปข้างหน้าโดยคนที่โลกไม่ได้จำมากนัก และราชการของพาราเมสุผู้ที่จะเป็นรามเสสที่หนึ่งก็คือหนึ่งในนั้น ชายคนนี้โดยต้นกำเนิดมาจากเดลต้าตะวันออก เมืองชายขอบเหล่านี้คือดินแดนของเทพเซส ผู้ครองพายุและพรมแดน รากวัฒนธรรมและการเมืองของเดลต้าจึงมีความแข็งแกร่งของทหาร แรงงาน การควบคุมเส้นทางการค้าจากซีนายและชายฝั่ง ก่อนจะมีพระนามราชาภิเษก พระราเมสุเป็นทั้งขุนนาง และแม่ทัพผู้ที่ค่อยๆไต่เต้าตัวเอง จนมีอำนาจในยุคของโอโฮเลียมเฮฟ ผู้ที่ฟื้นคืนกฎหมายและระเบียบหลังพายุอามานา รามเสสได้เรียนรู้งานมากมาย ตั้งแต่งานการค้าการเก็บภาษีไปจนถึงโลจิสติก และกองทัพรถศึก ล้วนต้องถูกคำนวณทั้งสิ้นโดยพระราเมสหรือรามเสส เขารู้ว่ารัฐที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจพึ่งพาดาบได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องยืนบนผลผลิตส่วนเกินตามลำคลอง เพื่อเศรษฐกิจและการค้า สายสัมพันธ์ของเขากับทีบที่เป็นเมืองศาสนา และเมมฟิสเมืองการปกครอง อีกที่คือเดลต้าที่เป็นฐานทัพ ทั้งหมดนี้บอกชัดว่าชายคนนี้สามารถเชื่อมภูมิภาคทั้งสามของอียิปต์ได้อย่างง่ายดาย จนถึงวันที่พระองค์ขึ้นครองราชย์และรับพระนามราชาภิเษกว่าเมนเพติเล ซึ่งแปลได้ว่าอำนาจของเรที่แข็งแกร่งยิ่ง เรที่กล่าวข้างต้นมาจากคำว่าเทพรานั่นเองครับ พระนามเมนเพติเลนี้ไม่ใช่การตั้งชื่อเล่นๆเท่านั้นนะครับ แต่นัยยะสำคัญคือการต่อยอดฟื้นฟูพิธีกรรมของทีบสานต่อการปรับกองทัพและสำคัญมาก คือการเตรียมทายาทที่มีพลังพอจะวิ่งต่อได้โดยไม่สะดุด ซึ่งต่างจากกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง แต่อย่างไรก็ตามครับพระนามนั้นอาจไม่ได้โด่งดังเท่าพระนามสามัญอย่างรามเสส นี่จึงกลายเป็นคำที่คนทั้งโลกจะรู้สึกคุ้นเคยอยู่เสมอ แม้ไม่ได้รู้จัก พระมเหสีของพระองค์นั้นมีนามว่าซีเตรหรือไซเตอร์ สตรีผู้เป็นมารดาของเซติที่หนึ่งในภายภาคหน้า ครอบครัวนี้มีความเชื่อที่ไม่ตัดขาดจากเดลต้า นั่นคือความเคารพต่อเทพเซส และได้หลอมรวมเข้ากับระเบียบพิธีกรรมของทีป อามุนมุตคอนซู แม้แต่ชื่อของพระโอรสอย่างเซติ ก็คือสัญลักษณ์ที่สะท้อนสายใยนั้นอย่างตรงไปตรงมา ทำให้อนาคตของอียิปต์ยืนอยู่บนความสมดุลระหว่างศรัทธาเดลต้าและพิธีกรรมทีป อย่างไรก็ตามรัชกาลของรามเสสที่หนึ่งนั้นสั้นจริงๆ สั้นถึงขนาดที่ช่างเขียนสีในสุสานน่ะยังวาดรูปไม่เสร็จเลย สุสานนั้นคือสุสานหมายเลข เค วี สิบหก แต่ความสั้นนั่นเองครับที่เผยวิธีทำงานของรัฐราเมซีเดให้เราได้เห็น เมื่อกษัตริย์ใหม่เสด็จขึ้นบัลลังก์ การก่อสร้างและพิธีกรรมไม่ได้หยุดเลยครับ ทีมช่างทีมเสมียนทีมทหารทำหน้าที่ต่อเนื่องเหมือนเครื่องจักร นี่คือรัฐที่มีระบบแข็งแกร่งกว่าชีวิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อียิปต์ในรัชกาลสั้นๆนี้ไม่ได้ออกศึกใหญ่ไกลปริมณฑลเลย หลักฐานทางการทหารบ่งชี้ถึงการคุมแดนตะวันออก ผ่านแนวป้อมบนหนทางแห่งโฮรัส หรือ Way of Horus จากเดลต้าสู่ซีนาย บ่อน้ำที่ผูกเข้ากับเส้นทางคาราวาน และกองทัพรถศึก เผื่อมีใครไม่เข้าใจผมจะอธิบายคำว่าหนทางแห่งฮอรัสให้ฟังแบบสั้นๆนะครับ สิ่งนี้คือซูเปอร์ไฮเวย์สายหลักในยุคโบราณที่เชื่อมระหว่างอียิปต์บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์กับดินแดนคานาอัน ผ่านทะเลทรายซีนายที่แห้งแล้งและทุรกันดาร ในขณะการเดินทางข้ามทะเลทรายสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าทองก็คือน้ำ ทั้งกองคาราวานค้าขายและกองทัพขนาดใหญ่โดยเฉพาะกองทัพรถศึกที่ต้องใช้ม้าจำนวนมากจะไม่สามารถเดินทางข้ามทะเลทรายได้เลย หากไม่มีจุดแวะพักเติมน้ำ ชาวอียิปต์จึงสร้างป้อมปราการขนาดเล็กไว้ตามแหล่งน้ำเหล่านั้น หรือบ่อน้ำโอเอซิส ตลอดเส้นทางฮอรัส ป้อมปราการเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นด่านควบคุม ให้ใครก็ตามที่ใช้เส้นทางนี้ต้องผ่านการอนุญาตจากอียิปต์เท่านั้น นั่นหมายความว่าอียิปต์ขณะนั้นมีความแข็งแกร่งพอตัว ในมุมมองของผม รามเสสที่หนึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ทำสงครามเลย แต่พระองค์น่าจะรักษาอาณาจักรมากกว่าการฟาดฟันในสมรภูมิใหญ่ แต่หน้าที่นั้นจะตกเป็นของโอรสและพระนัดดาในไม่ช้า หัวใจทางเศรษฐกิจของอียิปต์ในยุคนี้ อยู่ที่เดลต้าตะวันออกนี่คือศูนย์กลางโลจิสติกส์โบราณ ทรัพยากรสำคัญอย่างไม้สนจากเลแวนต์หรือเสาหินขนาดใหญ่ถูกลำเลียงผ่านเครือข่ายคูคลองด้วยเรือท้องแบน จากนั้นใช้แอกวัวและทางลาดดินเพื่อเคลื่อนย้ายขึ้นบนบก วิศวกรรมง่ายๆเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เสบียง แรงงาน และพฤติกรรมของรัฐดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ร่องรอยของรามเสสที่หนึ่งที่ Karnak อาจมีไม่มาก แต่มีความสำคัญในฐานะปฐมบทของราชวงศ์ที่สิบเก้า พระองค์ได้ทรงริเริ่มโครงการก่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนฟาโรห์เซติ ผู้ที่เป็นโอรสจะมาสานต่อจนเสร็จสิ้น เป็นการยืนยันว่าจารีตประเพณี และความเชื่อยังคงเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนอำนาจของฟาโรห์ อำนาจนี้ไม่ได้มาจากฟาโรห์เพียงพระองค์เดียวแต่มาจากระบบราชการที่ฮอเรมเฮฟได้วางรากฐานไว้ บันทึกของเหล่าเสมียนและนายช่างเช่นคำสั่งซื้อไม้หรือรายงานการซ่อมถนนคือหลักฐานประวัติศาสตร์ที่แท้จริงที่สุดเพราะมันคือการทำงานของจริงของจักรวรรดิ ขณะเดียวกันที่ปากน้ำไนล์ชาวบ้านยังคงทำนาเลี้ยงชีพแต่ผลผลิตส่วนเกินของพวกเขาไม่ได้หายไปไหน เมื่อมีราชพิธีเมล็ดข้าวจะกลายเป็นขนมปังสำหรับเทพเจ้า และแรงงานพวกเขาจะถูกเกณฑ์ไปสร้างกำแพงวิหารภายใต้พระนามกษัตริย์นี่คือวงจรที่ขับเคลื่อนอียิปต์ให้ยังคงอยู่ต่อไปต่อเนื่องเป็นเวลากว่า สามพัน ปี ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานนี้ครั้งหนึ่งนักโบราณคดีเข้าไปถึงสุสาน เค วี สิบหก ของรามเสสที่หนึ่ง พวกเขาพบกับอุโมงค์สั้นๆที่ดูเรียบง่ายแต่ผนังทุกด้านกลับอัดแน่นไปด้วยความงดงาม ภาพวาดเหล่านี้มาจากคัมภีร์ประตู Book of Gates คัมภีร์สำหรับผู้ตายที่บอกเล่าเส้นทางวิญญาณของกษัตริย์ที่ผ่าน สิบสอง ชั่วโมงแห่งราตรีเพื่อไปสู่การกำเนิดใหม่อีกครั้งในยามเช้า ฝีแปรงของช่างหลวงดูเร่งรีบทว่ายังคงความวิจิตรบรรจงราวกับเป็นการทำงานที่แข่งกับเวลาเพื่อให้เสร็จทันพิธีศพของฟาโรห์ผู้ครองราชย์สั้นเพียงไม่นาน ภาพวาดเหล่านี้คือเครื่องยืนยันของความเชื่อตามยุคสมัย ว่าความอยู่รอดของกษัตริย์ในโลกหน้า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชัยชนะในสนามรบเท่านั้นแต่ฝากไว้กับพิธีกรรมและมนตราศักดิ์สิทธิ์ที่สลักไว้บนผนังหิน แต่เรื่องราวของรามเสสที่หนึ่งยังไม่จบในสุสานแค่นี้นะครับเพราะมัมมี่ของพระองค์มีชะตากรรมที่พลิกผันอย่างยิ่ง ทุกวันนี้เรารู้แล้วว่านี่คือร่างของพระองค์ใช่ไหมครับ
Love
แต่ในอดีตนั้นมัมมี่ร่างนี้เคยถูกจัดแสดงในฐานะมัมมี่นิรนามมานานกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปี
system.
เรื่องราวนี้นะครับต้องย้อนกลับไป สามพัน ปีก่อนเลย จากภัยคุกคามของโจรปล้นสุสานทำให้ต้องแอบย้ายร่างของรามเสสที่หนึ่งไปซ่อนรวมไว้กับสุสานลับที่มีมัมมี่ของฟาโรห์องค์อื่นๆด้วยเพื่อความปลอดภัย หลายพันปีต่อมาสุสานลับนั้นถูกค้นพบแต่มัมมี่ของพระองค์นั้นกลับถูกขโมยและลักลอบนำไปขายในตลาดมืดจนสุดท้ายไปปรากฏตัวในพิพิธภัณฑ์เล็กๆแห่งหนึ่งในอเมริกาเหนือถูกจัดแสดงอย่างเงียบๆจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้นักวิชาการสามารถพิสูจน์ได้ว่านี่คือมัมมี่ของรามเสสที่หนึ่งผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่สิบเก้าและในที่สุดฟาโรห์ผู้พลัดถิ่นก็ได้เสด็จกลับคืนสู่แผ่นดินอียิปต์อีกครั้งหนึ่ง เพียงไม่นานหลังสิ้นรัชสมัยของรามเสสที่หนึ่งเสียงประกาศก้องในสนามพิธีแห่งชีฟก็ดังขึ้น พร้อมกับการขึ้นครองราชย์ของฟาโรห์องค์ใหม่ภายใต้พระนามราชาภิเษกว่าเมนมาอัตเร ซึ่งมีความหมายว่าความยุติธรรมแห่งเทพราอันสถาพร พระองค์คือบุรุษที่ประวัติศาสตร์จดจำในฐานะฟาโรห์เซติที่หนึ่ง พระราชโอรสแห่งรามเสสที่หนึ่งกับราชินีซีเตร เซติที่หนึ่งเสด็จขึ้นสู่บัลลังก์ในช่วงเวลาที่อียิปต์กำลังต้องการผู้นำที่สมบูรณ์แบบ พระองค์ทรงเป็นผลผลิตจากสองโลกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ด้านหนึ่งพระองค์เติบโตมาในค่ายทหารที่เดลต้าตะวันออก ซึ่งเป็นฐานกำลังหลักของราชวงศ์ทำให้ทรงคุ้นเคยกับระบบกองทัพยุทธวิธีและเส้นทางชายแดนเป็นอย่างดี แต่อีกด้านหนึ่งพระองค์ก็ทรงเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงหัวใจและความสำคัญของศูนย์กลางศาสนาที่ทีบ นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้พระองค์เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการจะฟื้นฟูอียิปต์ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง รัชสมัยของพระองค์จึงเริ่มต้นด้วยการจัดลำดับความสำคัญอย่างเป็นระบบและชัดเจน ภารกิจแรกคือการทหาร ต้องทำให้ชายแดนตะวันออกกลับมามีเสถียรภาพและใช้งานได้จริง ภารกิจที่สองคือการฟื้นฟูจารีต สานต่อโครงการก่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทีบ และภารกิจสุดท้ายก็คือการบริหาร ทำให้ระบบราชการและการคลัง ช่างฝีมือ และเสมียน สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนสองภารกิจแรก เป้าหมายแรกสุดที่พระองค์ลงมือทำในช่วงต้นราชการ คือการจัดระเบียบหนทางแห่งฮอรัสอย่างเต็มรูปแบบ เส้นทางโบราณสายนี้คือทางหลวงยุทธศาสตร์ที่เชื่อมอียิปต์เข้ากับเอเชีย ผ่านทะเลทรายซีนาย เซติที่หนึ่งทรงสั่งการให้เสริมความแข็งแกร่งของป้อมปราการ ขุดลอกคลองบ่อน้ำให้ใช้การได้ดี และสร้างคลังเสบียงตามจุดต่างๆ เพื่อให้กองทัพรถศึกอันเป็นหัวใจหลักของอียิปต์สามารถเคลื่อนพลข้ามทะเลทรายได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย หลักฐานสำคัญของปฏิบัติการนี้ปรากฏขึ้นในภาพสลักที่วิหาร Karnak ซึ่งแสดงเห็นป้อมปราการเรียงรายเป็นทิวแถว พร้อมบ่อน้ำและต้นปาล์ม โดยมีป้อมปราการชาจารูเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทัพ เมื่อเส้นทางการส่งบำรุงพร้อมแล้ว ปฏิบัติการทางทหารระลอกแรกก็เริ่มต้นขึ้น กองทัพของเซติที่หนึ่งเคลื่อนพลขึ้นสู่เหนือคานาอันและเลแวนต์ เป้าหมายแรกคือการกวาดล้างกลุ่มชนเร่ร่อนซาชู ซึ่งคอยปล้นสะดมกองคาราวานและก่อความไม่สงบในประเทศ จากนั้นจึงเป็นการบังคับให้เมืองรัฐต่างๆในคานาอันที่เคยแข็งข้อ กลับเข้ามาสู่ระบบแห่งการส่งสวยให้อียิปต์อีกครั้ง หลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สุดของชัยชนะครั้งนี้คือศิลาจารึกแห่งเบตซาน เบเชียนสเตเล่ ซึ่งถูกค้นพบในประเทศอิสราเอลปัจจุบัน จารึกนี้บอกเล่าถึงชัยชนะของเซติที่หนึ่งและการส่งกองกำลังเข้าควบคุมเมืองในภูมิภาคนี้ การขยายอำนาจครั้งนี้ทำให้อียิปต์ต้องเผชิญหน้าโดยตรงกับจักรวรรดิฮิตไทต์ผู้แข่งสำคัญทางตอนเหนือ เมืองยุทธศาสตร์อย่างคาเดชและอุโมรู ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนซีเรีย จึงกลายเป็นสมรภูมิชิงอิทธิพล ภาพสลักที่ Karnak แสดงให้เห็นว่าเซติที่หนึ่งสามารถเข้ายึดเมืองคาเดชได้ แต่หลักฐานจากฝั่งฮิตไทต์บ่งชี้ว่ามันเป็นเพียงชัยชนะชั่วคราวเท่านั้น เพราะไม่นานเมืองเหล่านี้ก็กลับไปอยู่ใต้อิทธิพลของฮิตไทต์อีกครั้ง นี่แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายของเซติที่หนึ่งไม่ใช่การพิชิตดินแดนอย่างถาวร แต่เป็นการสร้างเสถียรภาพและอำนาจต่อรองให้กับอียิปต์ และภาพของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ถูกบันทึกไว้อย่างยิ่งใหญ่และเป็นระบบบนผนังด้านนอกทางทิศเหนือของมหาโถงเสาแห่งวิหาร Karnak ภาพสลักนูนต่ำขนาดมหึมาเหล่านี้ไม่ได้เล่าเรื่องด้วยบทกวีที่เกินจริง แต่กลับนำเสนอด้วยภาษาที่ตรงไปตรงมาเหมือนบันทึกรายงานของราชการ มีการระบุรายชื่อของเมืองที่สวามิภักดิ์ในกรอบวงรี และแสดงภาพขบวนทัพที่กำลังเคลื่อนพลออกจากป้อมทจาลู และฉากการรบที่เป็นลำดับขั้นตอน มันคือหลักฐานที่ยืนยันว่าเซติที่หนึ่งไม่เพียงแต่ฟื้นฟูกองทัพอียิปต์ให้กลับมาเกรียงไกร แต่ยังได้วางรากฐานที่มั่นคงให้แก่อนาคตของราชวงศ์ที่สิบเก้าอีกด้วย เบื้องหลังภาพสนามรบอันเกรียงไกรของฟาโรห์เซติที่หนึ่งคือความเป็นจริงของการบริหารจัดการอันน่าทึ่ง ภาพฟาโรห์บนรถศึกที่สลักอยู่บนผนังวิหาร คือผลลัพธ์สุดท้ายของกระบวนการที่ซับซ้อน ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในห้องทำงานของเหล่าเสมียนและคลังหลวง คำสั่งจากค่ายทหารถูกส่งไปยังเดลต้าตะวันออก ซึ่งเป็นทั้งอู่ต่อเรือ คอกม้า และโรงหล่อโลหะ ทรัพยากรสำคัญอย่างทองแดงจากเมืองในเนเกฟและซีนาย ถูกหลอมเป็นชิ้นส่วนรถศึกและอาวุธ ไม้สนซีดาราคาแพงมาจากบิบลอส ถูกแปรรูปเป็นเสาและคานสำหรับวิหาร หรือโครงสร้างหลักของเรือรบ ทุกอย่างต้องถูกคำนวณและเตรียมการล่วงหน้า เพราะการเคลื่อนทัพในทะเลทรายนั้นผูกติดอยู่กับระยะทางของป้อมและจุดเติมน้ำที่แน่นอน รัชสมัยของเซติที่หนึ่งจึงโดดเด่นด้วยการวางแผนอย่างรัดกุมมากกว่าการเสี่ยงโชคในสนามรบ ขณะที่กองทัพกำลังสร้างเสถียรภาพที่ชายแดน งานที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันก็กำลังดำเนินอยู่ที่ศูนย์กลางของอาณาจักร นั่นคือด้านศาสนาและสถาปัตยกรรม เซติที่หนึ่งได้ยกให้มหาวิหาร Karnak กลับมาเป็นแกนกลางของพิธีกรรมอย่างสมบูรณ์แบบเป็นรูปธรรมอีกครั้ง โครงการที่โดดเด่นที่สุดคือมหาโถงเสาไฮโพสไตล์ ซึ่งแม้จะเริ่มต้นในรัชกาลก่อนหน้า แต่เป็นเซติที่หนึ่งได้ลงมือตกแต่งอย่างเป็นระบบ เสาหินทรายขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ต้น ถูกประดับด้วยภาพสลักนูนต่ำที่บอกเล่าเรื่องราวของฟาโรห์และเหล่าทวยเทพ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดคือคุณภาพของงานศิลปะบนผนังด้านทิศเหนือ ซึ่งเป็นส่วนของพระองค์ที่มีความคมชัดลึกและสง่างาม ถือเป็นจุดสูงสุดของงานศิลปะอียิปต์ แตกต่างจากส่วนของฟาโรห์องค์ถัดไปอย่างเห็นได้ชัด ที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ Abydos พระองค์ก็ได้สถาปนาวิหารที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในอียิปต์ ซึ่งมีผังอาคารรูปตัว แอล ที่ไม่เหมือนใคร ภายในมีห้องสักการะเทพเจ้าเจ็ดห้องเรียงกัน และที่สำคัญที่สุดคือห้องโถงที่จารึกลายพระนามกษัตริย์แห่ง Abydos นี่คือหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สุดของการจัดระเบียบความทรงจำทางการเมือง เซติที่หนึ่งทรงเลือกที่จะจารึกพระนามของบูรพกษัตริย์ที่พระองค์ยอมรับและจงใจลบฟาโรห์บางองค์ที่ถือว่าเป็นยุคนอกรีตออกไป เช่นฮับเซสุตและฟาโรห์ยุคอามานาทั้งหมดเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับราชวงศ์ที่สิบเก้าของพระองค์ ด้านหลังวิหารหลักยังมีอาคารลึกลับที่เรียกว่าโอไซริออน ซึ่งสร้างเลียนแบบสุสานของเทพโอซิริส โดยมีลักษณะคล้ายสถาปัตยกรรมยุคราชอาณาจักรเก่า Old Kingdom ใช้เสาหินขนาดใหญ่ที่ไร้รอยสลัก และมีเกาะกลางที่ล้อมรอบด้วยน้ำ เป็นการจำลองเนินดินแห่งการสร้างโลกขึ้นมาใหม่ เป็นงานสถาปัตยกรรมที่บอกเล่าความเชื่อโดยไม่ต้องใช้คำอธิบายใดๆเลย คุณภาพงานช่างในยุคเซติที่หนึ่งนั้น ถือเป็นมาตรฐานทองคำของราชวงศ์ ภาพสลักนูนต่ำมีความคมชัด แต่แฝงด้วยความสุขุมสงบนิ่ง ไม่แสดงท่าทางเกินจริง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลงานของชุมชนช่างฝีมือหลวงที่หมู่บ้านเดียเอลมิเดนา ซึ่งบันทึกการทำงานของพวกเขายังคงหลงเหลือให้เราเห็นบนเศษกระเบื้อง และปาปิรุส เมื่อมองลึกลงไปในสุสาน เค วี สิบเจ็ด ของพระองค์ในหุบเขากษัตริย์ สุสานของพระองค์เป็นหนึ่งในสุสานที่ยาวที่สุด ลึกที่สุด และสมบูรณ์แบบที่สุด ผนังทุกตารางนิ้วถูกตกแต่งอย่างเป็นระบบ ด้วยชุดคัมภีร์สำหรับโลกหน้าฉบับสมบูรณ์เป็นครั้งแรก Litany of Re และ Book of Gears โดยเฉพาะเพดานในห้องเก็บโลงศพที่ถูกวาดเป็นแผนที่ดวงดาวอย่างละเอียด ถือเป็นหนึ่งในหลักฐานทางดาราศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลก เดิมทีห้องนี้ยังเป็นที่ตั้งของโลงศพที่ทำจากหินอลาบัสเตอร์ ที่โปร่งแสงและสลักเสลาอย่างวิจิตรบรรจง ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในลอนดอน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การสร้างสุสานแต่คือการกำหนดมาตรฐาน ทั้งด้านวิศวกรรม ศิลปะและข้อความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ทีมช่างรุ่นต่อไปได้สามารถนำไปใช้เป็นต้นแบบได้ทันที เศรษฐกิจที่รองรับโครงการมหึมาทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนด้วยทรัพยากรจริง ทองคำจากนูเบียถูกส่งขึ้นเหนือเพื่อหล่อเลี้ยงโครงการศักดิ์สิทธิ์และการเมือง ทองแดงจากซีนายถูกส่งเข้าโรงหล่อเป็นอาวุธและเครื่องมือ ไม้สนจากฟินิเชียถูกนำมาสร้างเป็นเรือและคานวิหาร ผ้าลินินและปาปิรุสจากลุ่มน้ำไนล์กลายเป็นสิ่งทอและเอกสารของรัฐ ทั้งหมดนี้คือห่วงโซ่ที่เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ เมื่อเสาต้นไม้ถูกยกขึ้นที่ Karnak นั่นหมายถึงเรือบรรทุกไม้และเมล็ดข้าวในเดลต้าก็ต้องทำงานสอดคล้องกัน เมื่อกองทัพเคลื่อนพล บ่อน้ำตามเส้นทางก็ต้องถูกเตรียมไว้ล่วงหน้า นี่คือภาพรวมเดียวกันของรัฐ ไม่ใช่งานที่แยกส่วนกันทำ ท้ายที่สุดผลรวมในรัชสมัยของเซติที่หนึ่งคือการวางโครงสร้างสามส่วนให้อียิปต์กลับมามั่นคงอีกครั้ง หนึ่ง กองทัพและชายแดน ที่พร้อมรบและมีเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่เชื่อถือได้ สอง ศาสนสถานและพิธีกรรมที่ทำหน้าที่สื่อสารอำนาจและความชอบธรรมของฟาโรห์อย่างต่อเนื่อง สาม ระบบราชการ คลัง ช่าง เสมียน ที่เชื่อมโยงกันจนสามารถสั่งงานได้เป็นหนึ่งเดียว พระองค์ไม่ได้เพียงแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ได้สร้างพิมพ์เขียวแห่งความสำเร็จ ที่แข็งแกร่งและเป็นระบบไว้ เมื่อรากฐานทั้งหมดถูกจัดวางไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว การส่งมอบอำนาจให้แก่รัชกาลถัดไป จึงเป็นไปอย่างราบรื่นบนฐานที่มั่นคงของพระองค์ที่ได้สร้างเอาไว้นั่นเอง